เพราะว่าวันนี้เราเจนเพลงจาก AI
อุ๊ย คุณ
นี่คุณอยู่งานวัดที่ไหนเนี่ย
เหมือนไอ้เนี่ยอะไรนะมัคคทายกอะ
เออเหมือนจริง
ฝ่ายหญิงจะสู้ไม่สู้
มันมี Echo ด้วย
เปิดเอ็กโคด้วย ตับ
<laughs> สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการหูเคลือบทอ
หูเคลือบทอง
งแฮ่
แย่เลยเหรอ
แล้วแอดไว้กรอบอ่ะ
แพ้ด้วยเหรอ
อ่ะวันนี้ยังไงคุณโจ้
โอเค
ครับวันนี้ฮะจากเทปที่แล้ว EP ที่แล้วเนี่ยเรายังอยู่กับ AI
AI
วันนี้เรามีสปอนเซอร์มาอีกแล้ว
ถูกต้องครับ เรากำลังอยู่กับโน้ตบุ๊ก HP x360 นั่นเอง ทำไมถึงเอาตัวนี้มา เพราะว่าวันนี้เราเจนเพลงจาก AI
อีกแล้ว
เราก็เลยเลือกโน้ตบุ๊กที่มันมี AI มี NPU ในตัวมาเลยนะฮะต้องบอกว่าการที่โน้ตบุ๊กเนี่ยมี
ครับ
NPU ในตัวเนี่ยมันช่วยเรื่องของประสิทธิภาพ แล้วก็เรื่องของการประหยัดพลังงานครับคุณโจ
รู้ว่า
คุณจะสะกิดดิ รวมถึงตัวนี้ มันสามารถ Gen AI แบบ local ได้ ก็คือสามารถไม่ต้องต่อเน็ต
เฮ้ย
มัน gen เองได้เลยนะครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลของคนเนี่ยบางทีเนี่ยเรากรอกข้อมูลลงไปเนี่ยอุ้ยเป็นความลับบริษัทหรือเปล่า
อืม
เป็นความลับของตัวเองหรือเปล่าไม่ต้องห่วง
อืม
เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบออฟไลน์ไม่มีครับ
แล้วคุณมีไหมคุณมีความลับไหม
อ่าไม่มีความลับเลย
เป็นคน clean ใช่
อื
แต่คุณลองมอง
นะครับ
ม
คุณมองกล้องแล้วบอกว่าไม่มี
ไม่มี
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าครู
<laughs> ซึ่งวันนี้มีกี่เพลงคุณโจ้
มีทั้งหมด5เพลงใช่ไหมครับนี่ยกมือทำไม
มี5 เพลงก็คือเจนด้วย AI มาเรียบร้อยแล้วก็คือเป็นเพลงไทยแต่
ครับ
อืม
ก็
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
อีกเวอร์ชันหนึ่ง
เป็นเพลงที่เราฟังกันอยู่แล้วแต่เราจะใช้
ใช่ครับ
AI เปลี่ยนดนตรีให้เป็นอีกเวอร์ชันแต่เนื้อเดิม
ถูกต้อง
อืม
แล้วเราก็จะมาถ่ายกัน
ใช่ครับ ซึ่งเราก็ gen ผ่านเครื่องนี้แหละ
ถูกต้อง
X360 มันสามารถใช้งานได้หลากหลายมาก
ไอ้แท่งๆนี่คืออะไร
ไอ้แท่งๆนี่คือปากกาครับผม
เฮ้ย
อุ้ย
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบ 2 in 1 นะครับ คุณสามารถใช้งานได้หลากหลายโหมดนี่ อันนี้เขาเรียกโหมดเต็นท์
ครับ
เอาไว้ดูอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ
หมดเต็นท์หมด
อ๋
present งาน
เต็นท์
หรือว่าถ้าคุณแบบเบื่อว่าเบิดเต็นท์
อ
อ๋อเหรอ
ปุ๊บ โหมดแท็บเล็ต
เฮ้ย
นี่
นี่
นี่ไม่พอครับ นี่เอาไป
วรื บ
โหมดแล็ปท็อป
เออน็อต
เฮ
นี่
เออ้
ย
ครบจบในเครื่องเดียว
โหย
อ่ะไม่พอครับ
อะไรอีกอะ
นี่
อันนี้หมดแหละ
โหมดแนวตั้ง
อ๋อ
เฮ้ย
เอาไว้ดูหุ้น
อ๋อ
เหมาะ บอกเลยว่าโหมดนี้เหมาะกับน้องเนื้อทองมาก
ทำไมฮะ
เวลาทำงานชอบดูซีรีส์
เฮ้ยพูดแหละอะไรอะไม่อะ
เฮ้ยคืออะไรเอ้ย
อ๋อไม่
ไม่
ใครอะ
ดูอ่ะไม่ใช่เหรอ
เคยทำบอกไปเขาไม่เคยทำ
หนูไม่เคยทำ
ไม่เคยท
เลิกหลัก
ไม่เคยทำ
ำ
มาเดี๋ยววันนี้เราจะแบ่งทีมเป็นทีมละ2คน
ถูกต้อง
แต่มันจะเป็นการโกงกันไปเพราะคุณกับผมเนี่ยเก่งมาก
อืม
ไปฉุบกัน
ไม่คิดว่าพวกหนูเก่ง
ชนะ
เลือกเหรอ
บ้างเหรอ
เออ
อะไร
ไม่คิดว่าพวกหนูเก่งกันบ้างเหรอ
พวกหนูคือมีศักยภาพในการทายเพลงมาก
เอออย่ามาดูถูก
อ่ะงั้นคู่กันเลยไหม
อย่ามาดูถูก
อย่ามาดูถูก
เก่งมากจริงๆลองมาดูได้
ก็แบ่งไปเลยชายชายหญิงหญิงแบ่งไปเลย
อ้าวได้ดิ
แพ้โดนทำโทษนะโดนทาแป้งนะ
ทาแป้ง
ไม่กลัวอยู่แล้วไม่แพ้อยู่แล้วไง
มา
จัดไป
จัดไป เราไปเริ่มแข่งกันเลย ยกที่หนึ่ง
เริ่ม
มาครับเพลงแรก เราจะเปิดไม่
ต้องช่วยกันนะรู้เปล่า
เราจะเปิดต้องบอกว่าเพลงอ่ะ
ทุกวัน
เพลงอาจจะเปิดแค่ท่อนเริ่มก่อนถึงท่อนฮุกเท่านั้น
เอ้ยหยุดหยุดไม่มีใครห้ามเลย
มีฮุกด้วยเหรอ
เอานะพร้อมยัง
เริ่มเลยเริ่มเลย
มา
บอกเลยว่า
บอกเลยว่าเครื่องนี้เนี่ยโอ้โหเป็น Intel Evo ด้วย
ครับ
โจ
ต้องๆอย่างนี้เลยนะ
โต้ขายอะไรอย่างนี้เลย
ดีมาก
นะฮะ
พร้อมนะ
พร้อมครับ
มา คุณ
เฮ้ยมันรู้แล้วแต่ว่ามันดึงชื่อเพลงไม่ออก
เพลงอะไรเนื้ออะไรวะ เพลงอะไรวะ
ตอบตอบตอบครับ
มาแล้วครับ
เพลงอะไรครับ
เพลงมุมครับของเพลงเก้า
เป็นคำตอบที่
พี่
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
ใครคนลืมมีคำถาม สักวันคงอยากจะพบใครคำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการเธอคือคนที่ดีพร้อม ใครๆต่างพากันชอบเธอเธอคือคำตอบที่ทุกหัวใจใฝ่ฝันและฉันเป็นคนที่เธอใจเธอเช่นกัน แต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป แต่ได้ยินมีเธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไป ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
ขนมกรุบขนมกรุบ
สงสัยจะหน้าแห้งแล้ววันนี้
เฮ้ย5-0ไปเลย ไม่เอา2คะแนนไม่เอา3คะแนน
ยังเหลืออีกตั้งหลายเพลง
เมื่อกี้ ขึ้นถูกยัง
ยัง
เฮ้ย3คะแนนอีกอย่างงี้ หวานเจี๊ยบ
3คะแนนเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหไปจัดไปเพลงที่สองกันต่อเลยไหม
นี่กูอยู่งานวัดที่ไหนเนี่ย
เหมือนเนี่ยอะไรนะมาคทายกอะ
เออเหมือนจริง
ฝ่ายหญิงจะสู้ไม่สู้
มันมีเอ็กโคด้วย
มาเพลงที่2ฮะ
เพลงที่สองครับผม
โอ้โหเวอร์ชันนี้
คือเนื้อมันรู้เว้ยแต่ว่าแม่งแบบ
มันเปลี่ยนดนตรีเปลี่ยนดนตรี
แล้วมันจำชื่อไม่ได้เลย
ตอบ
อันนี้คือยังไม่ฮุกเลยนะ
รู้
แค่ verse แรกยังไม่จบเลย อ่ะ เพลงอะไร
ดาวหางฮันเล่
ถูกต้องครับ
สรุป
โอ้โห6 คะแนน6 คะแนน
โอ้โห ขอ 0.5 ได้ไหม
เอ้ยหวานเจี๊ยบ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงฝ่ายหญิงที่บอกว่าอุ้ยสู้ได้อยู่แล้วสู้ได้อยู่แล้ว
ไม่แพ้อยู่แล้วไงเหลืออีกสามเพลงเหลืออีกสามเพลงเหอะ
จะดูศักยภาพ
สงสัยจะเกมเร็ว
ระหว่างที่มีดาวดวงหนึ่งโคจรในอวกาศจากวันนั้นฉันก็มองโลกไม่เหมือนเดิมสิ่งที่สวยงามในชีวิตพบเจอคงไม่เหลือคุณค่าอีกแล้วถูกมาแทนในดวงตาคู่หนึ่งของเธอปฏิทินจากนี้มีไว้เดือนนับวันนาฬิกามีไว้เฝ้าคอยนับนาทีของชีวิตฉันนับต่อจากนี้จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ที่จะมีไว้เพื่อเธอเท่านั้น ขออยู่ในชีวิตที่เหลือของเธอได้ไหม อย่าลืมตาได้พบเธอจนวันสุดท้าย อยากเป็นคนที่ได้นอนดูดาวข้างเธออีกหมื่นวันและเอ็นไปถึงเธอสักครั้งอยู่กับฉันไปนานๆนะเธอ
เดี๋ยวสามเพลงรวดเลยเดี๋ยวคอยดูดิอ่ะ
เราไปแก้ก่อน
เออ
ปิดหูก่อน
ไปนะ โอเค
อ๋อ
ยัง อุ๊ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อเดี๋ยวต้องฟังเนื้อเดี๋ยวต้องฟังเนื้อ
ไม่ใช่เวอร์ชันเดิมด้วย
ตอบครับ
ชนะแล้ว
ถึงตัวจะเด็กแต่สมองยังคงเดิม
เฮ้ยมันง่ายเกินไปปะวะ
ฟ้าครับผม
เฮ้ยเฮ้ย ถูกต้องครับ
อะไรอ่ะ
สงสัย
กินนิ่ม
เอางี้อีก2เพลงเพลงละ5คะแนนไปเลย
<laughs>
คิดอยู่ว่าต้องทนไว้จะทุกข์จะทนเท่าไร ความรักจะพาหัวใจไป คิดเองว่าต้องทนไว้แต่ยิ่งทุกข์ยิ่งทนเท่าไร ความรักที่มียิ่งหายไป จะโทษดินจะโทษน้ำจะโทษเดือนและดาวกับเรื่องราวที่ปวดร้าวที่เธอมาทำแล้วหนีไป ฟ้า เธอมีส่งมาให้เธอมีใจ บอกกันสักคำเป็นไร ว่าเหตุใดต้องมาทำร้ายกันจากนี้ เรื่องราวที่มีก็ให้ลืมมันไป อย่าจำว่าเคยเป็นใคร ว่ามีใครที่เคยทำร้ายคนอย่างฉัน
ก็ไม่เท่าไหร่
ประเด็นเลยนะ9 คะแนนแล้วนะ อีก2เพลงก็คือตามไม่ทันอยู่ดี
ผมบอกเลยว่าสองคนนี้เนี่ย EP นี้เปลืองค่าตัวมากฮะ
ไม่แพ้อยู่แล้วไง
ไม่ได้พูดแล้วคำ
นะถ้าเกิดเมื่อกี้ดูก็จะแบบว่า เห็นว่าน้องเนื้อแบบนึกออกนะนึกออกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่เลยเฮ้ยเฮ้ย
มันติดอยู่ในปากอุ้ย
ทุกวันนี้พวกผมกินเขาเรียกว่ากินเสียงเพลงเข้าไปเลย
ใช่ซีดี
ได้ไงเราโมนั่งอยู่ข้าง
เงียบเลย
อ่ะ
มา
อ่ะเพลงต่อไป
เพลงละ5 คะแนนถ้าตอบ2ข้อที่ถูกชนะให้ชนะไปเลย
มาเพลงต่อไปเพลงต่อไป พร้อมนะ ไป
เฮ้ย มาแนว Silly Fools เลย
ล็อกมาเลย มาแล้วครับ ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
แต่ยากมากนะเพลงนี้
อ่อนให้อ่อนให้
อ่อนให้เราหมดติดต่อแล้วหมดติดต่อแล้ว
ไหนดูสิจะตอบได้เปล่า
รู้ละ
พี่โจ๊กป่ะ
คำสาปเพลงอะไรมีคำไม่มีเลี้ยงส่งไม่มีคำสาปนะ
เรานั่งนิ่งๆให้เขาพูด
เฮ้ย
จริงเหรอเลี้ยงส่งคำสาปไม่มี
ชื่อเพลงมันมาแล้วเมื่อกี้ ชื่อเพลงมันมาแล้วเมื่อกี้
เพลงอะไรวะ ไม่ใช่
เฮ้ยตอบผิดไม่มีสิทธิ์ตอบนะเว้ยศูนย์นะเว้ย
ชื่อเพลงมีกี่พยางค์ครับ
2 พยางค์
นั่นไง
แล้วก็เพิ่งเปิดไปด้วยเมื่อกี้
ใช่มันให้พี่เปิดเมื่อกี้ โอ้โหชื่อเพลง
ฟ้าสาบฟ้าสาบ
โอ้โหใบให้ขนาดนี้
ตอบไหมครับตอบไหม
เอาพี่
ต่อไปต่อไปน้องต่อไปเลยเชื่อใจหนูอยู่แล้ว
อะไร
ข้อสอบข้อสอบข้อสอบ
จองจำจองจำ
ใช่อ่ะคำ
เอาละคำตอบ
เพลงนี้คือจองจำ
เอาละ
เพลงนี้คือจองจำ จองจำจองจำพี่ซีบอกจองจำก็จองจำ
ไม่มีอ่ะ
มันมีชื่อเพลงนี้อยู่ในนี้ด้วยเหรอ
โซคูไปแล้วตอนไหน
โอเคเป็นคำตอบที่ ผิด
เพลงอะไรอ่ะ
เพลงอะไร
คำตอบก็คือ
ฟ้าสาบ
ใจโดนคำสาปจองจำรักครั้งลืมหัวใจ รักใครต้องเจ็บช้ำ
ฟ้าสาบโซคู
ว่าเรื่องเมื่อกี้
ดังคำสาปฟ้า ชะตาขีดไว้เจ็บมือรักใครฟ้าไม่เคยมีหัวใจไม่มีเมตตา ตะโกนบอกฟ้า ถ้าคำสาปร้ายถึงใจต้องรับกรรมแม้ทั้งใจทุกชาติไปต่อให้ถึงตายหยุดรักไม่ได้ ใจโดนคำสาปจองจำรักคำลืมหัวใจรักใครต้องเจ็บช้ำใจโดนคำสาปจองจำไว้ หัวใจฟ้าสาปต้องจมน้ำตา ฟ้าแกล้งสาปใจ
ฟ้าสาบ
เมื่อกี้คือพี่ซีหลุดมาแล้วนะว่าฟ้าสาบ
เออเมื่อกี้ได้ยินนะฟ้าสาบแต่ไม่เข้าใจ
เออ ในเนื้อโอ้โหเนื้อหลายท่อนด้วย
ไม่เคยได้ยินเพลงนี้อ่ะ
ถ้าเกิดแบบเอ้ยพอมันฟ้าสาปใช่ไหม
ทำไมถึงเอาเพลงแต่รุ่นตัวเองไม่เอาเพลงรุ่นหนูบ้างอ่ะ
เออใช่
ไม่ได้คนเจน
ผมไม่ได้เป็นคนเจนครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวรุ่นหนูกับรุ่นพี่มันต่างกันปีเดียวทำไมปีนี้จนไม่ห่างกันไปเลยเหรอ
กรรมการอยู่นู่น
ไม่คือ
ใช่นะใช่ ขึ้นมาตอนแรกนึกว่านี่เปเปอร์แผ่น
เป็นเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กัน
อุ้ย ตอบ
ต่อไปเลย
One day one day
ไม่ใช่
เดี๋ยววัน
Day one
ยัง
Day one Day one
เดวัน
Day one ของปัน
อืม
ยืนยันคำตอบใช่ไหมครับ
ยืนยัน
สงสัยจะผิด
ว่าเป็นเพลง
เดวัน
Day one วัน
เป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้อง
เฮ้
10 คะแนนป่ะข้อนี้
ยเอาละ
ไปครับ5ครับ 5ครับ
ห้าห้า
เป็นเริ่มจากการทักทายจากคนที่ไม่รู้ใจสู่การเรียนรู้กัน จนกลายมาเป็นโลกทั้งใบและเท่าที่ฉันพูดไปเธอยังคิดว่ามันยากอยู่หรือเปล่า มันเริ่มจากความเข้าใจจากที่ไม่เคยเข้าใจสู่การยอมรับฟังและพร้อมให้อภัยก่อนที่เธอต้องไป อยากให้เธอทบทวนมันอีกครั้ง จำได้ไหมในวันที่รักของเรานั้นหอมหวานนึกถึงคราที่เราสองคนนี้เคยตกหลุมรัก Feeling like day one ฉันยังคงนึกถึง day one วันที่เราทั้งสองมีกัน ก็เพราะความไม่เข้าใจทำให้เราสองเป็นแบบนี้แต่ฉันไม่เคยต้องการให้เธอหายไปจากชีวิต Feeling like day one อยากให้เธอนึกถึง day one กว่าที่เราจะได้รักกัน
เหลืออีกเพลงหนึ่งวะ
หมดแล้ว
เพลงพิเศษไงไหนบอกมีเพลงพิเศษใช่เหรอ
เพลงพิเศษเหรอ
ไม่พิเศษอ่ะ
เออ
มันก็ได้ยินกันหมดทั้งห้องอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ตอนนี้กี่คะแนน9-5
ใช่
ให้ดีเพลงหนึ่งก็ได้ห้าก็ถ้าหนูได้ก็ชนะได้ไง
ก็ชนะนะ
แล้วถ้าไม่ได้อะ
ก็แพ้ไง
ไม่แพ้อยู่แล้วไง
เออเออ
ชนะแม่
เอาไงเอาไงอีกข้อหนึ่ง5
เสียงอ่อยเลย
คะแนนเดี๋ยวเจนสดเลย
อ่ะ
อ่ะ
เอาปะ
เอาอีกข้อหนึ่ง
เอา
เดี๋ยวเจนสดเลย
ข้อหนึ่ง
เฮ้ยน้องเครื่องนี้ไปเจงก่อน
ข้อนี้5คะแนน
โอเค
อืม
นะครับผม
มา
สักครู่
ตอบ
ยัง
ยัง
ได้แล้วได้
และบอกเลยว่าเสื้อดำทั้งแถบ
มานะครับพร้อมนะครับ ไปนะครับ
แล้วพี่เคียวเลือกเพลงด้วย
มาซะเล้าเลย
ยังเนื้อยังไม่มา
เหนือมาแล้วนี่ไง
อะไรเนี่ย
ตอบ
เก่งมาก เก่งมาก เก่งมากพี่ชายจัดการ
ยังไงครับ
ผิด
เรื่องขี้หมาวันนัสเซเว่น
ผิด
เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เย้
เพลงหนูยังไม่เกิดเลยมั้ง
ฮ่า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 
เออเพลงอะไรอย่าเอายังไม่เกิดเลยมั้ง
เจ็บจนได้กลับวันนี้ผู้ผิดตอนไหนกันสิ่งในเธอมันเปลี่ยนไปจบจนได้อย่างปวดร้าวไม่นึกว่าคนเราทิ้งความกันได้ง่ายได้หมดแรงสร้างหมดแรงหวังในฉันจริงจังฉันก็มีแต่เสียใจขอบใจมากที่ทำฉันให้ทุกข์ทรมานหวังว่าเธอคงสะใจ แต่อย่าคิดว่าฉันไม่มีหนทางแต่ถึงใจมันคงคือแต่สักวันก็คงหายแค่ผู้หญิงที่รักไม่จริงที่กันไปไม่ทำให้ถึงตายเรื่องแค่นี้มันขี้หมา ถึงจะเจ็บสักเท่าไรไม่มีรองน้ำตา
เนี่ยตัวเองไม่ฟังตัวเองก็นั่งฟังเหมือนกันอ่ะฟังทีตัวเองยังขอด้วยเพลงเนี้ยเรื่องขี้หมาเนี่ย
เฮือฮ่า
เอางี้
ฮ่าฮ่า
EP หน้าเดี๋ยวให้โอกาส
เฮือฮ่า
เอา
สะใจเหลือเกิ
เอางี้
น
หมดแรงสร้าง หมดแรงหวัง
รอบหน้าให้พามาอีกคนหนึ่งมาช่วย
เออ
เอาแอดเคียวมาช่วยเลย
เออ
ได้
ใครก็ได้บอกเลย
พี่เคียวนะเลือกเพลงไหมหนูตอบไม่ได้นะ
เออนะครับ
เดี๋ยวจ่ายตังค์ให้เคียว
เออ
หยอกหยอกหยอก
อ่ะสรุปคะแนน
ครับ
ครับผม
ไม่ต้องสรุปก็ได้ครับ เดี๋ยวใครจะน้อยใจเอา
เฮ้ย
เอางี้ไหม
หนาว
เอางี้ไหม EP หน้า ให้เขากำหนดหัวข้อมาเลย
ได้
ได้
เอาที่เขาถนัดเลย
ได้
ได้
ได้อยู่แล้ว
แล้วกลับมาแข่งกันใหม่ rematch กันใหม่
เออ
ได้
เออ
งั้นแมตช์นี้เจ้า
เจ้าไม่นับ
ค่อยเป็นเจอกันแมตช์หน้า
ได้
ได้หมด
คือจะบอกว่าแมตช์นี้มันเสียเปรียบไง
เฮ้ยเสียเปรียบยังไงเสียเปรียบยังไง
ฝั่งเนี้ยคือตู้เพลง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเขาเลือกเองเขาเลือกเอง
เออก็ขิงยังไงอุตส่าห์จับคู่แต่แรกก็ไม่จับคู่
ไม่แพ้อยู่แล้วไง
อ่ะก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะ gen เพลงแบบนี้นะครับ อยากได้เครื่องเร็วๆไป gen เพลงเอ้ยมันออกมาแบบลื่นปืนลื่นปืนแบบนี้นะครับก็ฝากเครื่องนี้มาด้วยครับ HP X360 นะครับโน้ตบุ๊ก 2 in 1 ช็อปได้แล้วที่ Advice ทุกสาขาและ AdviceOnline ครับผม ฝากรายการหน่อยไหมฝากรายการหน่อยไหม
ก็รายการหูเคลือบทองเรานะ อย่าลืมติดตาม EP หน้า เราจะแพ้เมื่อไหร่
ถูกต้อง
ไม่อยากจะพูดคำนี้
EP หน้าเราห้ามยอมนะ
ไม่ยอมแล้ว
ไม่ยอม
อันนี้คืออ่อนคออยากรู้ว่าเป็นยังไง
อันนี้แค่ซ้อมๆเฉยๆหรอก
วันนี้ไม่ทาหน้าขาวให้กระบุญเลย
รอบหน้าเอาแอดเคียวมาโดนด้วย บอกเลยว่าฮาก็ฝากรายการหูเคลือบทองของเราด้วยนะ แล้วก็รายการอื่นๆไม่ว่าจะเป็นแอดไวซ์เกาะเบาะนะ แล้วก็ตะลุยโลกของเพลง
Advice Tier List
ครับ แล้วก็เมาส์มอยบอก
โอ้โหรายการแน่นมากนะครับ
เดี๋ยวจะมีรายการของน้องเนื้อทอง
เอ้ย
ไม่แต่ประเด็น tier list หายยาวเลยนะ หายไปนานแล้วนะ
เฮ้ยอะไร
พูดอะไร
เราไปขายของไง
พูดอะไร
หายเดือนเดียว โอ้โหทำไอ้โปอยู่โต
หายเดือนเดียวเนี่ยเกือบ2 เดือนแล้ว โอเค มาฝากกันด้วยฮะ Advice ศูนย์รวมไอทีสมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว บ๊ายบาย